แปลงนี้พิกัดอยู่อำเภออู่ทอง
อ่ะ
สุพรรณบุรี
ใช่
แปลงทางด้านขวาเดี๋ยวมองส่องก่อน
ตรงนี้อธิบายเลยตรงนี้เป็นที่โล่งไว้ให้ท่านผู้ชมมาปลูกบ้าน แล้วก็มีอีกฟากหนึ่งจะเป็นสวน
อ่ะเนี่ยก็โชว์มาให้แล้วเนี่ยว่า800,000แล้ว มันคุ้มไหมล่ะ
อ่ะคุ้มไหม รั้ว ไฟฟ้าประปา เพื่อนบ้าน
สวนโฉนด
เออ
ปรับถมหมดแล้วเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มอีกแล้ว
เอาแต่ลงมันลงเสาเข็มมันลงปลูกบ้านฉะนั้นเนี่ย
เอาบ้านมาลงจบเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเนี่ยราคานี้คือราคาเน้นจบ วิวเขาแปลงนี้ สวยดีหนักหนา กี่ไร่ลุงจ๋า
มาเป็นคำกรเลยไงเนี่ย
ต่อสักพักหนึ่ง
เอาเนื้อที่แห่งนี้ เอ้ยใช่เปล่า
เรียบร้อยจบแล้วคุณผู้ชม
<laughs> ไม่ใช่ แปลงเนี้ย1 ไร่อยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
สวยสวย
สวยสิ
เอ้าขอชมความสวยหน่อย
ไม่สวยเราไม่มาสร้างบรรยากาศให้ท่านผู้ชมหรอก
โอ้โหแล้วดูแบบอันนี้คือ เอาพรีเมียมนะ
อ่ะ
แปลงนี้คือพรีเมียมเลย
พี่เม่นยังไงวะ
ครบจบทุกอย่างโฉนดพร้อมโอนเนื้อที่รูปทรงแปลงโอ้โห
อ้าว ขนาดกว้างขนาดลึกเนี่ยมันเหมาะเจาะเลยละ
ใช่แล้วดูเพื่อนบ้านดิ
เยอะแยะ
เพื่อนบ้านนี่คืออยู่รอบแปลงลายล้อมมีแต่เขาเรียกมีแต่บ้านสวนชมเขาอะมีแต่บ้านสวนชมเขา
บ้านใครบ้านสไตล์ใครสไตล์มันไม่ใช่ว่า อยู่แบบหมู่บ้านแล้วต้องทำบ้านให้เหมือนกันเด้ไม่ต้อง
เชอ
อันนี้ใครชอบสไตล์ไหนก็เอาปลูกกันเข้าไปใช่ไหม
แต่วิวมันดีมันเลยบ้านมันดกเนาะ แซวๆแปลงนี้1 ไร่
อ่ะ
โฉนด
ครุฑแดง
นะพร้อมโอนเลยราคายกแปลง
ไม่ต้องไปจ่ายอย่างอื่นเพิ่มราคานี้เลย800,000 บาท
800,000
อ่ะ
เดี๋ยวเขาหาว่าแพงตามไปดูหน่อยว่ามันแพงเพราะอะไรหรือมันราคาคุ้มไหมหรือสรุปมันแพงหรือมันคุ้มเดี๋ยวเราลองไปดูว่า 800,000มันคุ้มยังไง
ไปสิ
โอ้ยแดดร่มแล้ววะ
ลมก็ดีแดดมาก็ดี มันดีทั้งสองอย่างอ่ะเนี่ย
<laughs> ทั้งลมทั้งแดดสวยหมดนะแปลงนี้พิกัดอยู่อำเภออู่ทอง
อ่ะ
สุพรรณบุรีฝั่งนี้เป็นถนนสาธารณะเลย
สาธารณะ
กว้าง
โอ้6 ถึง 8 เมตรตอนนี้เราไม่ได้มาจับระยะดูไง
yes
เราจับ
น่าจะ8 เมตรได้นะน่าจะ 8 เมตรได้
มันกว้างว่ะ ไปรถยนต์เนี่ยสวนกันสบายๆอ่ะ
โน่นเดี๋ยวให้ดู สาธารณะเห็นปะเห็นเสาไฟปะ
โอ้
เห็นเสาไฟปะ
มันมีไอ้นั่นโคมอะไรนะโซลาร์เซลล์เหรอ
มีไฟลายทางโซลาร์เซลล์ติดให้พร้อม นี่นะ
เฮ้ยเข้าท่าเว้ย
ของเราอ่ะมันอยู่เกือบหลังสุดท้ายมันจะมีสองแปลงสุดท้ายขั้นอยู่ด้านหลัง แต่ว่าวิวสวยเหมือนกันหมดเลย
ของเราก็นี่ที่หลักนี้ดิ
นี่ของเราคือแปลงทางด้านขวานะคุณผู้ชม
โอ
เห็นไหมเนี่ยแปลงทางด้านขวาเดี๋ยวมองส่องก่อน
้ ตรงนี้อธิบายเลยตรงนี้เป็นที่โล่งไว้ให้ท่านผู้ชมมาปลูกบ้าน แล้วก็มีอีกฟากหนึ่งจะเป็นสวน ผลไม้ผสมผัก
yes ผสมผักโอ้โหผลไม้ผสมผักนะแล้วรั้วเนี่ยเขาทำให้หมด
2 เมตรอะสูงอะ
เสาโอ้โหเกือบสูงเท่าตัวคนนะ เสาเกือบสูงเท่าตัวคนเห็นปะ
เอา1 2 3 4 5 6 7ลวดหนาม7 ชั้น
ลวดหนาม7 ชั้นละเสาหน้า4แล้วปะเนี่ย
หน้าสี่หน้าสี่
โอ้โหใหญ่อะใหญ่เบ้อ
หน้าสี่หน้าห้าได้ปะ
นะ คือโอ้โหโฉนดนี่คือพร้อมแน่นอนอยู่แล้ว
หลักเขตหลักเขตเห็นป่ะ
แน่นอนว่ามันนี่มันมีหลักเขตอยู่แล้ว มีทุกหมุดมีทุกเสา
ใช่
ล้อมรั้วไว้ครบแล้วเพื่อนบ้านนี่คือยัง active ยังอยู่เลย
โน่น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 
ยัง อยู่
ถ้าใครมาโน่นตามรถคันนู้นมาเลย
yes
เกี่ยวกันป่ะ
นี่เอ้ยเกียว นี่แล้วเขาปลูกโอ้แปลงข้างๆแล้วเขาปลูกสวนไว้แจ๋วเลย เอามาโชว์ดินเฉยๆไม่ใช่อะไร
ว่าดินงามขนาดไหนของเราก็มะม่วงของเราก็มีชมพู่ของเราก็มีมะนาวเราก็มีชะอมเราก็มี
เนี่ย
กล้วย
เห็นปะ
เยอะอ่ะ
นู่นดูวิวสวยงาม
มันเนี่ยอันนี้ก็อะไรนะ มันจะบอกบรรยากาศก็ไม่ได้นะคือว่าเรามาอยู่เนี่ยเราหายใจแล้วมันโล่งมันโปร่งนะ
ใช่ สดชื่นแน่อยู่ตรงเนี้ยสดชื่นแน่มาเห็นไหม
แปลงเนี้ย อู่ทองก็จริงแต่ว่ามันห่างจากอู่ทองแค่6 กิโลเองนะเฮ้ย
กรุงเทพก็มาสักชั่วโมงครึ่ง
110 กิโลไอ้เวสเกตนะ
ใช่เวสเกตด้วยเสาไฟก็นี่โอ้โหเป็นหม้อสมัยใหม่แล้วหม้อดิจิตอล
ดิจิตอล
นะไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงป้าน่าอยู่ฝั่งนู้น
ไอ้บอกดิจิตอลเนี่ย ตรงนี้มันกดเงินไอ้ดิจิตอลไม่ได้นะ
ไม่ใช่มันคนละดิจิตอลกันคนละดิจิตอลกัน
ไม่ใช่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน
<laughs> เอาเนี่ยก็โชว์มาให้แล้วเนี่ยว่า800,000แล้ว มันคุ้มไหมล่ะ
อ่ะคุ้มไหมถนน
คือ
รั้ว ไฟฟ้าประปา เพื่อนบ้าน
สวนโฉนด ปรับถมหมดแล้วเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มอีกแล้ว
เอาแต่ลงมาลงเสาเข็มมาลงปลูกบ้านฉะนั้นเนี่ย
เอาบ้านมาลงจบเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเนี่ยราคานี้คือราคาเน้นจบ วิวสุดยอด
ใช่
แล้วดูเพื่อนบ้านด้านขวาด้านซ้าย
เห็นไหมเห็นไหม อันนี้เขาก็ไปไงโอ้โหเขาสไตล์นะเขาสไตล์กันคือปลูกตามใจฉันน่ะ
ปลูกตามใจฉัน
ใช่ไหม ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ผูกอู่ตามใจผู้นอนแน่เห็นไหม
อันนี้เหรอที่เป็นฝั่งสวนของเรา
สัดส่วนของเราเลย มะม่วง1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ30ต้นมะม่วง ใช่ไหม
ขนุน
ขนุนมีประมาณ 5-6 ต้น
มีมะนาวแซมใช่ไหม
มะนาวมี2ต้นแล้วก็มีชะอมริมรั้วเลยชะอม
ชะอมปลูกไปริม
แนวก๊อกน้ำชะอมนะ
นี่ประปาของเราประปาของเราเอาเข้ามาข้างในให้พร้อม
บางคนบอกเฮ้ยชะอมนี่รอนานเปล่าเนี่ย หน้าฝนยังไงเราตัดแต่งกิ่งเลยเดี๋ยวมันจะแตกยอดมา
ไม่
เจียวไข่กระเจียวไข่เนี่ย
ไม่อยากรอนานเดินไปตลาด ไปซื้อชะอม
นี่ไง แล้วก็ปลูกเราไปกินแล้ว
<laughs>
นี่ไงนี่หลักเขตเห็นไหม
เนี่ยโผล่ให้ดูหลักๆเนี่ยเราโชว์ให้2หมุดแล้วนะเดี๋ยววันท่านมาชมนะเขาท่านก็ไปชมอีก2หมุดด้านหลังนะ
อันนี้ลงท้ายด้วย91นะ
เรียบร้อยแล้วใจได้แล้วใช้ได้แล้ว
<laughs> ไม่ได้บอกอะไรนะ
ไอ้ด้านข้างก็จะเป็นพื้นที่โล่งใช่ปะ
พื้นที่โล่งอันนี้ก็น่าจะเป็น1ไร่ของคุณพี่เขาไปอีกคนหนึ่ง
ด้านหลังของเราเห็นชาวสวนเขาปลูกอะไรอะ
อันนี้ข้าวโพ
ปลูกข้าวโพดนะ
ดจะเป็นข้าวโพดหวานไง
คล้ายๆข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ด้วยปะเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้เขาจะมีเห็นไหมก็จะปักไอ้นั่นไว้ว่า ทดลองข้าวโพดทดลอง
แขวนปะชาวสวนเขาก็จะมาทำต๊อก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 
นั่นน่ะไม่รู้ว่าใครเห็นกระดุกกระดุกอยู่เนี่ย
เฮ้ย อันนั้นปลูกฟีโน่นะ
ไม่ใช่ปลูกฟีโน่
ฟีโน่ขึ้น อ๋อ
ข้าวโพดเขาขับรถมา
โอเค ทำทรง
เอ๊ะเองนี่
ทำทรง ทำทรงกวนตีนไม่เลิก
เฮ้ยอันนี้จะไม่มุกมันต้องบอกนะ
มีมุกมันต้องตบ <laughs> เนี่ยก็เอาเป็นว่าหลักๆก็ประมาณนี้แต่วิวมันสวยจริง
สวยสวย
ไอฝั่งเทือกภูเขาตรงนั้นเราออกไปนิดเดียวมันจะเป็นชุมชนใหญ่อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงฝั่งภูเขาอะเดี๋ยวลุงออกไปตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตใช่ไหม
คอนกรีตที่
เนี่ยเราออกไปนิดเดียวไปถนนลาดยางเลย
คอนกรีตลาดยางอ้าวรวมๆกันแล้วประมาณสักไม่น่าเกินกิโลหรอกถึงถนนลาดยางเส้นหลักอ่ะ
ใช่ ไม่ถึงกิโลแน่นอนเนี่ยประมาณ400 เมตรก็คอนกรีตแล้วก็ออกไปหน่อยลาดยางแล้วผมขึ้นภาพมุมสูงให้ดูเห็นปะจากลาดยางมาถึงแปลงเราอะนิดเดียว
เอางี้ดีกว่าถ้าใครชอบใครสนใจอยากจะมาจับจองเจ้าของนัดกันที่วัดโปร่งพันอินก็ได้
วัดโปร่งพันอินนะเพราะว่าแปลงนี้มันห่างจากวัดโปร่งพันอินเป็นแค่โลเศษ โลเศษหรือเศษโลนี่แหละ
เศษโลมันเนื้อแล้ว
อ๋อโอเค อ่ะเข้ามาเขาจะโรยหินให้หน่อยนึง นะ
ไม่ได้เกี่ยวกันหรอกคือก็ทำไว้เรารถไปจอดไง
พอเป็นวิธีแบบฝนตกไม่แฉะพอเมื่อก่อนมันน่าจะเป็นดินล้วนไงเข้าใจปะ
ดินล้วนอันนี้หญ้ามันขึ้น
อันนี้คือหญ้ามันขึ้นแล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องดินดินดีแน่นอน
ดินดีแต่เราไม่สามารถ มือขุดได้เอานี่มาจะดูไหมล่ะ
ไหน
เดี๋ยวจะเสียมขุดให้
เสียมมีเสียมด้วยเหรอ
มีที่ไอ้หนูเอ้ย
ไปเอาเสียมมา
นี่ไง <laughs> ของเรามีพร้อม
ไป
ไม่ว่าจอบเสียมไม่ว่าจะเป็น <laughs> เหมือนกันให้ลุงมิ่งมาทักไกลเนี่ย
ขุด ขุดท่ามกลางวิวเขาขุดท่ามกลางโชย
เอางี้ดีกว่า ไม่จบ
ไปขอดูหน่อยว่าวิวนี้มันจะไร้ที่ติทั้งหมดหรือเปล่า นะโอ้โห หลังแปลงสวยป่ะ
เอาไอ้หนูเอา
หลังแปลงชอบป่ะ
มันก็มีพวก เม็ดกรวดเม็ดอะไรบ้างแต่มันไม่ใช่ขี้เลขี้ริ้วขี้เลเลยนะ
มันจะมีหินภูเขาอะอยู่ด้านบนแต่ว่าหลักๆอะขุดไปแล้วมันก็จะเป็นดินดำใช่ป่ะ
ใช่เนี่ย
เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ใช้ได้ปลูกพืชได้
ปลูกพืชได้สิ อันเนี้ยมีหินภูเขาก็ยิ่งดีเพราะว่าถ้าเป็นดินล้วนๆดินเวลามันนั่นแล้วมันจะจับปึก มีหินเนี่ยมันจะช่วยเขาเรียกอะไรระบายน้ำ
เย่
รากจะได้ชอนชัยไง
แล้วดินแน่นด้วยนะถ้ามีหินนะดินแน่นด้วย โหอ่ะเนี่ยอันนี้อยู่ด้านหลังแปลงนะคุณผู้ชมด้านหลังแปลงจะมีสะเดาอยู่หนึ่งต้นแล้วก็ฝั่งนู้นอีกหนึ่งต้น
อันนู้นจะเป็นต้นตะคำ
ตะคำเหรอ
ไม่ใช่สะเดาตะคำ
นึกว่าสะเดาแล้วเนี่ย
ต้นตะคำ
เออ
เรามีต้นตะคำเขาเรียกว่าค้ำคูณไงแล้วถ้ามาปลูกต้นคูณนี่ต้นนึงก็เจ๋วสิไอ้หนู
เนาะ จับเลยกลายเป็นคูณค้ำ
ค้ำคูณก็พอ
อ๋อโอเค หลักๆก็ประมาณนี้นะแปลงนี้ก็ถือว่าสวยเลยทีเดียว สวยมากๆเลยสวยมากๆจริงๆเนาะ
ก็ให้จากให้ท่านมาดูก่อนจะตัดสินใจไม่ใช่ว่าเฮ้ยชอบแล้วละ800,000นี่มันขี้ประติ๋วราคานี้
สรุป
มาดูก่อนชอบใจค่อยว่ากัน
โอเคง่ายๆก็สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านบนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้เรายังไม่สะดวกนะชมเราโทรมาสอบถามก่อนได้
โทรสอบถามกัน
หรือว่าฉันสนใจพอระดับหนึ่งแล้วดูคลิปละเอียดแล้วเราก็ติดต่อนัดชมเข้ามาได้เลยที่เบอร์นี้นะครับผม
ไม่ต้องเกรงใจนะ
ไม่ต้องเกรงใจ
บางคนบอกโอ้ยมาแล้วเกรงใจ ลุงอื่นก็ไอ้หลานยศจังเลยเนี่ย ไม่ต้องเกรงใจเพียงแต่ซื้อขนมมาฝากเราสัก 2-3 พันก็พอแล้ว
โอ้โห นั่นขนมเหรอ
<laughs>
โอเค ลาไปด้วยบทกลอนหนึ่งบทเพลง
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปงานบวชต่อได้ยินเสียงเพลงแว่วๆไหม
จ้า ได้ยินเสียงแว่วๆไหม
ขโมยกองยาวงานบวชเข้ามานี่แหละ ก็ท่านได้ยินอ่ะ กองดีมันต้องตีให้ดังนะ
แต่ถ้ากองพัง
ถ้ากองพัง มันจะตีแป๊กๆให้ท่าน
มันตีแปลกๆ
มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกลองที่เราตี การงานก้าวหน้า
เฮงเฮงปังปัง
ปัง
ดังดังรัวรัว ชัดชัดเจนเจนไปเลย
แล้วอย่าลืมสนใจทำสื่อโฆษณาติดต่อมาได้289 Lady Channel รับทำทุกประเภท289 Lady Channel 289 Lady Channel โอ้โหทำบรรยากาศประกาศ <laughs> โคตร รับทำสื่อโฆษณาทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของแบรนด์เจ้าของสินค้าหรือตัวแทนจำหน่าย ทาง289 Lady Channel รับทำโฆษณาให้ท่านรับรองไม่ผิดหวัง หรือท่านจะเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าเจ้าของอสังหา นี่เลยแต่ต้องดูโพยด้วย <laughs> โพยเพิ่งคลอดเมื่อกี้เนี่ยบทโอ้โหเหลือเกินเลยหรือผู้รับเหมาก่อสร้างสนใจติดต่อโฆษณาเรายินดีรับทำรับงานทั่วประเทศ ในราคามิตรภาพ บริการทุกระดับประทับใจไม่ว่าจะฝนไม่ว่าจะแดดไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะหนาว เราก็ไปได้ทุกที่รับรองไม่ผิดหวัง
เฮ้ย ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเหรออ้าวแหมสนใจติดต่อ 080 563 5394 4 4 4 4เอ๊ะโคตรไหมโธ่สุดยอดไหม
ไม่ธรรมดา